คำถามข้อต่อมาค่ะ สิ่งที่ประทับใจไปแล้ว อันนี้แล้วอะไรที่ทั้งสองท่านคิดว่าได้เรียนรู้แล้วก็จะเป็นประโยชน์ในด้านธุรกิจของคุณนะคะ จากงาน APC
มุ้ยว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่เลยก็คือหลักการที่ยูซาน่าสร้างเอาไว้นะคะ คืออย่างที่คุณเอแวนบอกค่ะ วันแรกที่เราไปเนี่ย คุณเควินเกสใช่ไหมคะ ก็พูดถึงเรื่องของการ connecting people มุ้ยว่าจริงๆแล้วอันนี้มันคือหลักการที่เรียบง่าย แล้วก็ทรงพลังที่สุด แต่สิ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมาจากถูก back up ด้วย vision ของบริษัทด้วย วันนี้ vision ของดรไมรอนเวนก็คืออยากสร้างสังคมที่ทำให้คนมีสุขภาพที่ดี พอเรามี vision แบบนี้ค่ะ มันทำให้เวลาเราออกไป connecting กับผู้คนน่ะ เราไม่ได้ต้องกลัวอะไร คือเรากำลังเอาสิ่งดีๆ ไปให้เขา ซึ่งมันแตกต่างมากค่ะ จากมุ้ยว่าในหลาย ๆ ที่ที่สอนการพัฒนาให้คนสร้างทีมหรือใด ๆ ก็ตามเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงความกล้าความกลัว การไม่ล้มเลิกไปก่อน จริง ๆ แล้วบางครั้งอะค่ะ พอภาพปรากฏหรือสิ่งที่มันอย่างที่เราบอก start with why อะค่ะ ถ้า why เราชัดเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมานั่งสอนหลักการที่ทำให้เรากลัวหรือไม่กลัวหรอก แต่วันนี้สิ่งที่ยูซาน่าสอนเราตั้งแต่วันแรกคือให้ออกไป connect ผู้คน คำว่าออกไป connect ผู้คนไม่ได้บอกว่า คุณจะต้องออกไปพูดแบบนี้ คุณจะต้องไปปิดการขาย connect คือการที่เข้าไป participate ไปปฏิสัมพันธ์กับผู้คน แล้วคุณก็จะได้ยินเองแหละว่าเขาต้องการอะไร แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เขาได้ได้พูดออกมาหรือคุณได้ยินออกมาเนี่ยยูซาน่าจะเป็น solution ให้ยูซาน่าจะเป็น solution เรื่องสุขภาพให้ยูซาน่าจะเป็น solution เรื่องของการที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้เอง ดังนั้นวันนี้เมื่อว่าหลักการที่เรียบง่ายอย่าง connecting people เนี่ยค่ะมันคือเรื่องที่ simple แล้วก็ธรรมดามาก เราไม่จำเป็นต้องไปตีลังกาทำอะไรที่แบบยุ่งยากวุ่นวาย แต่จริงๆแล้วมนุษย์กับมนุษย์อะค่ะสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือตรงไปตรงมาแล้วก็สื่อสารตรงมุ้ยว่าอันนี้คือสิ่งที่มุ้ยได้เรียนรู้จากการที่ได้เข้ามาสัมผัส แล้วก็ได้เข้าไปในงานนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ได้ก็คือ ทั้งสองท่านคำตอบที่ทั้งสองท่านให้มาก็คือสิ่งที่ทางคุณเควินเกสแล้วก็ทาง ซี อี โอ ของเราเนี่ยเน้นย้ำในปีนี้ก็คือเรื่องของการ connect อะนะคะ การติดต่อกับผู้คน เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าในธุรกิจของเราไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตาม ใจความหลักสำคัญมันก็คือความสัมพันธ์กับผู้คนเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าผู้คนในทีมนะคะ ซึ่งก็นำมาสู่เอ่อเขาเรียกว่าใจความสำคัญนั่นแหละที่บริษัทจะให้ความสำคัญในปีนี้เป็นต้นไปก็คือเรื่องของการ connect นะคะโอเค